สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นป .ห้า และผู้ที่สนใจในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขอใส่หน้ากากเลยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่สามในส่วนของโอวาทสามจะเรียกแบบภาษาสากลก็ episode สามนะในส่วนที่สามเราจบไปแล้วนะครับคุณครูได้ทำไดอะแกรมเราจำได้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของ ศาสนาพุทธที่ระดับนักเรียนสายชั้นป .ห้า จะได้รับทราบนะครับ ก็คือในในส่วนแรกก็คือไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีแล้วก็วันนี้โอวาทสามข้อที่สามนะครับเราก็จะพูดถึงในการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับ ก็ก่อนอื่นถ้าเข้ามาแล้วเตรียมหนังสือแล้วก็เช็คชื่อนะครับในเนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาส่วนสุดท้ายของโอวาทสามหนังสือเล่มนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ เอาละ ยังพอจำกันได้นะครับในส่วนที่หนึ่งโอวาทข้อที่หนึ่งก็คือ ละเว้นจากการทำชั่วนะคือเราต้องใช้เรื่องเบญจศีลแล้วก็อะไรครับ อะไรสี่ครับ อะไรสี่เอ่ยจำได้ไหมจำได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรครับ อะไรเอ่ยบางคนยังนึกอยู่อบายมุขสี่ครับก็คือละเว้นความชั่วในส่วนที่หนึ่งโอวาทข้อที่หนึ่ง ส่วนโอวาทข้อที่สองก็จะมี มีเหมือนกับว่า ข้อเลือกปฏิบัติที่ให้เราได้เห็นว่า ธรรมะมีหลากหลายนะครับ เราได้ศึกษาไปแล้วในส่วนที่สองข้อที่แล้ววันนี้เราจะพูดในส่วนที่สาม ก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ จริงๆแล้วถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องศีลก่อนเนี่ย พระเจ้าท่านได้เตรียมแล้วก็ ใช้กุศโลบายที่ที่เหมาะแล้วก็วางแผนเป็นระบบเป็นเหตุและผลคุณครูได้มองดูแล้วว่า ในการศึกษาหลักธรรมของศาสนาพุทธเนี่ยบางคนคิดว่ามันต้องจำยากเยอะแต่ถ้าเราเข้าใจแบบในระบบของ ความใกล้ตัวแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับถ้าเรามีศีลห้า ก็คืออย่างน้อยก็เป็นพื้นฐาน ในการที่เราจะต่อยอดในการ ทำในส่วนของโอวาทข้อที่สองได้ ก็เลิกปฏิบัติในส่วนที่เรา บางคนมีข้อที่ดีอยู่แล้ว ก็ไปดูในส่วนข้อที่บกพร่องตัวเองแล้วก็เลือกธรรมะมาปฏิบัตินั่นเองนะครับฝากไว้ให้กับนักเรียนค่อยๆคิดนะครับ วันนี้ เมื่อเราพูดถึงการละเว้นความชั่วไปแล้ว ทำความดีได้แล้วสิ่งอีกประการหนึ่งก็คือ ในส่วนของหัวใจศาสนาพุทธก็คือทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสปัญหาต่างๆนะครับเราต้องรู้จักควบคุมจิตใจให้สงบผ่องใสบริสุทธิ์ นะครับในทางปฏิบัติ หลายโรงเรียน ให้เด็กนักเรียนนั่งสมาธิ ฝึกนั่งสมาธิสิบนาทีถึงสิบห้านาที แล้วก่อนจะเข้าเรียนหรือว่าก่อนนอน อย่างน้อยก็จะช่วยให้จิตใจเรา สงบนิ่งไม่ฟุ้งซ่านนะครับ นะ เรามาคิดวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าบางที่ไม่สะดวกในการนั่งสมาธิ นะครับถ้าไม่สะดวกในการนั่งสมาธิ หลักปฏิบัติในศาสนาพุทธก็จะมีรูปแบบหลายอย่างการเดินจงกรม หรือ การฝึกในในบางเรื่องถ้าเป็นเพศสมณะ แม่ชีฝึกลอยน้ำในแม่น้ำ ฝึกทำปฏิบัติบางอย่างนะเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยฝึกสมาธิได้ นะครับควบคุมจิตใจได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้สามารถว่าทุกคนจะฝึกนั่งสมาธิได้นะครับ ดูเหมือนง่ายแต่บางคนเวลานั่งหลับตาแล้วคิดทุกเรื่อง เพราะโดยผ่านกระบวนการ สมองเราเนี่ยปะทะแล้วก็กระทบคิดหลายเรื่อง นี่คือเหตุผลว่าทำไมในโอวาทสามพระพุทธองค์ได้ตรัสบอกว่าพื้นฐานเลยต้องมีศีลห้าก่อน ค่อยๆปฏิบัติมาก่อน แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นรูปพีระมิดเนี่ยไปจากทรงพีระมิดใช่ไหมครับฐานล่างเลยคือศีลห้า แล้วค่อยๆฝึกมาเรื่องของสมาธิ แล้วปัญญาก็จะเกิดอันนี้อยู่ในส่วนของเรื่องอะไรครับพูดไปแล้วนะครับตอบได้ใช่ไหมครับอ่า วันนี้นะครับเราคงมาอธิบายสั้นๆแล้วก็สรุปในส่วนสุดท้ายของโอวาทสามข้อที่สาม นั่นคือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ใครมีวิธีที่ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เขียนพิมพ์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยอ่าบางคนบอกว่าฟังเพลง ก็ฟังเพลงในส่วนที่บริสุทธิ์โอเคไหมครับบางคนฟังเพลงบรรเลงฟังเพลงรักฟังเพลงที่เหมาะสมดีๆก็ทำให้จิตใจได้ สดชื่นผ่องใสบริสุทธิ์บางส่วนนะครับมันมีวิธีการหลากหลายนะครับ ในในเวลาเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเข้าใจว่า เบื้องต้นเนี่ย วิธีการฝึกสมาธิก็คือการนั่ง เจริญภาวนาอาจจะโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะหรือว่าการฝึกเล่นกีฬาเล่นดนตรีศิลปะก็จะเป็นการฝึกทำให้จิตใจผ่องใสบริสุทธิ์เหมือนกัน นี่คือหนทางว่าทำไมโรงเรียนประถมเนี่ยต้องเตรียมพื้นฐานให้นักเรียนมีทั้ง ดนตรีศิลปะกีฬาพัฒนาอารมณ์จิตใจ นะครับแต่ในเชิงของทัศนะของศาสนาพุทธเนี่ย รูปและภาพพจน์ที่เห็นเนี่ย ก็จะนั่งสมาธิ ฝึกความนิ่งทางกาย ใจต้องนิ่งอ่ะ ใจนิ่งและกายก็จะนิ่ง นะครับอย่างเช่นที่เราเห็นว่าการประพฤติการ เหมือนเราปฏิญาณตนมีศีลห้าเนี่ยก็คือการ ละเว้นทางกายวาจา นะครับแต่บางครั้งเรื่องศีลห้าไม่ได้พูดถึงเรื่องใจ นะครับ ระดับสูงขึ้นเนี่ยเราก็ค่อยฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโอวาทสามเนี่ย ถ้าโดยสรุปแล้วคือ ละเว้นความชั่ว นะทำความดีแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นี่คือหัวใจของศาสนาพุทธ มีฝรั่งหลายคนหรือว่าต่างชาติมาถาม Hey you หัวใจศาสนาพุทธคืออะไร เราเรียนมาโดยคร่าวๆจริงครับในสายชั้นป ห้า อาจจะไม่ได้เรียนเยอะมากนะครับถ้าขึ้นไประดับสายชั้นป หก เนี่ยอย่างเรื่องเบญจศีลก็ต้องมีการ ท่องศีลห้าเบญจธรรมก็ต้องมีการ ท่อง หลักเบญจธรรมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวระดับป หก ก็คงได้ฝึกมากขึ้น นี่ในสายชั้นป ห้า นะครับในส่วนของหลักธรรมะ ของศาสนาพุทธเนี่ยที่เราเรียนมาทั้งหมดในบทที่สองนะครับ บทที่สองยังเหลืออีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของพุทธศาสนสุภาษิต นะครับ มาในส่วนสุดท้ายของบทที่สอง นะครับก็เราพบกันในโอวาทสามมาสามครั้งแล้วนะครับ ก็หวังว่าคุณครูสรุปถ้านักเรียนจะจำไดอะแกรมอันนี้ได้เราจะเห็นได้ว่าอันนี้สรุปง่ายๆ อันนี้สรุปง่ายๆเลยนะครับ เราไปทบทวนดู นะครับ โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งถ้านักเรียนต้องการความรู้เรื่องโอวาทสามมากขึ้นเดี๋ยวนี้ในคลิปใน YouTube มีสื่อเรื่องหลักธรรมคำสอนในเรื่องโอวาทสามเยอะนะครับ มันก็จะจำแนกไป เช่นเดียวกันเวลาเราสอบนักธรรมศึกษาเนี่ยในส่วนของโอวาทสามเนี่ยจะออกในหลักธรรม ธรรมะส่วนไหนที่พูดถึงเรื่องการทำความดี ธรรมะส่วนไหนที่พูดถึงเรื่องการละเว้นความชั่วเราก็จะแยกได้เข้าใจง่าย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เราจับหลักการและทิศทางให้ถูกต้องนะครับ ในส่วนที่สามวันนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆแล้วถ้าในเชิงปฏิบัติลึกเราต้องฝึกนั่งสมาธิ นะครับหรือป ห้า หรือว่าบางห้องเดี๋ยวตอนเปิดเทอมนะครับเราคงจะได้มาฝึกในหลักธรรมในส่วนที่การฝึก การนั่งสมาธิให้เหมาะกับวัยเรานะครับ ก็ฝากไว้นะครับนักเรียนทบทวนมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างไรในท้ายชั่วโมงเดี๋ยวจะ ฝากวันนี้ใบงานไม่ยากนะครับหลายคนบอกว่าเรียนออนไลน์มีใบงานทุกครั้ง นะครับวันนี้ ในส่วนนี้ครูขอเพียงแค่ ให้นักเรียนไปฝึกนั่ง สมาธิ หรือใครมีวิธีอื่นที่ฝึกสมาธิส่วนตัว เขียนมา แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา อาจจะส่งในช่องเรียนออนไลน์ของ krupaisarn นะครับในไลน์ตอนนี้คุณครูได้เปิดในช่องของการเรียนออนไลน์ นะเพื่อลดปัญหาการส่งงานบางทีเราอยู่ในไลน์ห้อง ส่งงานไปผู้ปกครองครูมาเปิดดูตาไลน์ นะครับก็เลยเปิดไว้อีกช่องหนึ่ง อันนี้เป็นไลน์ สำหรับการเรียนออนไลน์อาจจะเป็นศิษย์เก่าหรือศิษย์ใหม่เข้ามาได้ครูเปิด open ตรงนี้ นะครับวิชาที่คุณครูสอนก็จะมีสังคมประวัติศาสตร์หน้าที่ ลูกเสือแล้วก็ ชม ชมรมชุมนุมเนี่ยก็ยังสอนชุมนุม Adventure Scout แล้วก็ในส่วนของพวลนะครับฝึกศิลปะป้องกันตัว อาจจะมีการฝึกศิลปะป้องกันตัวอาจจะสอนเทควันโดออนไลน์ในในช่องออนไลน์ได้ นะครับ ก็ช่วงนี้ฝากไว้นะครับ เราเรียนมาถึงตรงนี้โอวาท ข้อที่สามนะครับ ก็งานวันนี้ก็เพียงแค่ให้นักเรียนไปคิดค้นหาวิธีการฝึกจิตให้บริสุทธิ์ นะครับ นอกจากนั่งสมาธิแล้วมีอะไร ถ่ายรูปมา อาจจะร้องเพลงหรือฟังเพลง ฟังเพลงบรรเลงเขียนมา มีรูปตัวเองแล้วก็เขียนข้อปฏิบัติมานะครับ เอาสั้นๆวันนี้คงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในส่วนของพุทธศนสุภาษิตครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ